สวัสดีครับ ผม agent ฟิลจากคอนโดไทยครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนโด ดิ แอดเดรส สาทรนะครับผม ห้องอยู่ชั้น 25 นะครับผม ขนาดพื้นที่ 55.5 ตารางเมตรนะครับผม ครับผม นะครับ จากประตูทางเข้าห้องนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นโซนครัวนะครับผมพร้อมกับ เก้าอี้นั่งรับประทานอาหารนะครับโต๊ะเก้าอี้พร้อมนะครับผม 4 ตัวนะครับ <coughs> นะครับ จะเป็นตู้เก็บของนะครับ มีไมโครเวฟพร้อมนะครับ เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะครับผม พร้อม built-in ครัวนะครับ ก็มีตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามครับผมก็จะมี <coughs> เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่น ตรงนี้เจ้าของแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีทีวีมาติดให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับผม มาดูที่ระเบียงนะครับ <coughs> ระเบียงเป็นวิว เมืองนะครับ สวยงามมากครับผม ครับ ต่อไปเป็นโซนห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับผมพร้อมกับ built-in กระจกในตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ พื้นที่สำหรับพักผ่อนนะครับ พร้อมกับตรงนี้เหมือนกันครับ ก็จะมีทีวีติดให้เหมือนกันนะครับ พร้อมกับหน้าต่างเป็นวิวเมืองสวยงามนะครับผม ก็ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำซึ่งมี ขนาดใหญ่มากนะครับผม นะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับผม ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่มากก็ <coughs> มีอ่างอาบน้ำในตัวนะครับ เป็นจากุชชี่ด้วยนะครับ ครับผม ครับมีแบ่งโซนอาบน้ำยืนอาบน้ำด้วยนะครับ <coughs> ครับผม สุดท้ายนี้ค่ะ <coughs> สำหรับท่านที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ www.condothai.co.th นะครับผมหรือทาง LINE @condothai หรือทาง Facebook Condothai นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th.